สวัสดีสวีดัสสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่บางปะโอนกุ๊บกุ๊บคะเนียทุกท่านครับ วันนี้นะครับ เราจะมาอัปเดตคดีคืบหน้าของพี่โล้นนะครับ FC ครับพี่โล้นนะครับ ได้เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาที่จังหวัดขอนแล้วครับ แต่นะครับ ต้องเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาที่ ภาคเหนืออีก ยังไม่ถึงวันครับ FC ครับ เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่อาชญานิยาย นะครับ เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ เรื่องสมมุตินะครับ ในตัวละครทุกตัวครับไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง โล้น มึงเป็นยังไงอาการมึงเป็นยังไงมึงยังบอกกูมาดิ ช่วงนี้รายได้ไม่มี เครียด ใช่ป่ะ รายได้ไม่มีเครียด โดนคดีเยอะเครียด ใช่ไหมหรือว่ายังไง ไม่เอานะไม่เอาคดีไปแลกกันนะ แต่ผมเชื่อว่าเจ๊หวีไม่แลกหรอกแต่โล้นมันมีแนวคิดไง เข้าใจปะ นะ เจ๊หวีเขาไม่แลกคดีกับมึงนะมึงอย่าไปง้อเจ๊หวีไม่ได้นะเขาไม่มาแลกคดีกับมึงนะ โล้น โล้นฟังนะ เป็นยังไงโดนคดีไปเป็นยังไง เครียดเหรอ เครียดใช่ไหมได้ข่าวว่าเครียด ได้ข่าวว่าเมียบ่นด้วย ก็เล่นโซเชียลไงให้โดนฟ้อง เป็นทนายแท้ๆครับถูกคนฟ้อง เครียดใช่ไหม อับอายขายขี้หน้าทั้งจังหวัดอ่ะ เป็นทนายแท้ๆครับโดนประชาชนฟ้อง อับอายไหมล่ะครับ ไหนแล้วหลังปีใหม่จะฟ้องกลับ 6-7 คดีเนี่ยไหน ไปถึงไหนแล้ว ฮะ จะฟ้องกลับอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยจะฟ้องกลับเจ๊วงเจ๊หวีอะ น้ำลาย ออกมาพูดแก้เกี้ยวแล้วทำไม่ได้ เห็นไหมครับ ก่อนหน้านี้เป็นไงครับ ก่อนปีใหม่เป็นไงหลังปีใหม่นี้ผมจะไล่ฟ้องทุกคน โดยเฉพาะผู้หญิงคนหนึ่งฝากไปถึงผู้หญิงคนหนึ่ง หลังปีใหม่นี้คุณจะได้เดินทางมาเที่ยว10 สถานี ผมเอาจริงหลังปีใหม่นี้โอ้โหประกาศลั่นเลยดังจะท้อรอไม่วิ่งอีกแล้ว เงียบไปอีกแล้วครับ นี่มันก็หลังปีใหม่เข้าวันที่7แล้วครับ อีก10 สถานีไหนนะครับไอ้โล้น มึงนี่น้ำลายขี้โกหกตอแหลไปวันๆนี่ชาติหมาในฐานเรื่องนี้ ยังไม่ทำมาลั่นวาจาไปแล้วเวลาลั่นวาจาไปแล้วก็ทำไม่ได้เห็นไหมครับ แต่แรกว่าจะไปร้องเรียนสวนยางสุดท้ายก็ไม่ไปเห็นไหมครับ สุดท้ายก็ไม่ไปครับเห็นไหมครับ ไม่ไปครับไม่ไป ใช้อีช้างน้ำไปนะครับ นี่นะครับคือสิ่งที่ทำให้กลุ่ม FC พลังโจรเขาไม่ชอบ เพราะอะไรเพราะดังจากท่อเราไม่วิ่งเห็นไหมครับทำคอนเทนต์เห็นไหมครับ จะฟ้อง10สถานีบ้างจะฟ้องเจ๊หวีโอ้โห แต่ละคนแต่คนที่โดนหมายจะลุมฟ้องเจ๊หวี เจ๊หวีต้องเดินทางไป10สถานีส่วนผมจะฟ้องที่จังหวัดสกลระเบอ นะผมจะแต่งตั้งทนายทีมงาน อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเอาให้ได้ครับหลังปีใหม่เจอกันเจอกับผมแน่เจอกับผมแน่เจอกับผมแน่ครับ เงียบกริบไปอีกแล้วครับ ไหนละ10สถานี น้ำลายครับทุกท่าน ตอนนี้รู้ว่าเครียด เห็นไหมครับคอนเทนต์ดังกระท่อเราไปวิ่ง ทำให้เจ้าแม่ไม่ชอบเทกันแล้วครับเนี่ยเทกันแล้ว FC เทกันแล้วครับมันขุ่นข้องหมองใจกันแล้ว FC ครับมันขุ่นข้องหมองใจกันแล้วมัน แก้วที่มันล้าแล้วมันไงก็ไม่ติดแล้ว FC เจ้าแม่ไม่เอาอ่ะ FC ดำไม่เอาใช่ปะ คือพูดง่ายๆคือ FC ดำไม่เอาไอ้โหลน่ะคือดังท่อเราไม่วิ่ง ไม่มีผลงานอะไรเลย FC ครับไม่มีผลงานอะไรเลย เขาก็เลยไม่ชอบมันนะเห็นไหมครับ และอย่างคือเขาก็รู้ทันหมดแล้วเรื่องการโอนเงินการของเงินหลังบ้าน ตั้งแต่มันโดนใหม่ชลวันแฉสลิป 20,000 ไปแล้วนะ FC เชื่อไหมครับว่า มันเสียหลักไปเลยนะ มันเสียหลักไปเลยมันไม่ออกมาตอบเรื่องสลิป 20,000 เห็นไหมครับ มันกลัวแล้วมันมีเยอะ เห็นไหมครับช่วงนี้ FC ฟังนะเดี๋ยวมันจะกลับมา มันไม่หายไปนะเราจะมากลับมาใจเย็นๆ ตอนนี้ที่มันหายไปเพราะมันกลัวไอ้เกอดฟ้องมันเดี๋ยวมันก็กลับมาใจเย็นๆมันคนนะมันเคยกินขี้อ่ะมันก็กินขี้ คนมันเคยด่าเคยว่าแต่ตอนนี้มันต้องเงียบมันเงียบเงียบเพราะอะไรเพราะอีช้างน้ำไอ้เกอดอีหน้ากากมันตีกันมันก็ต้องเงียบไปก่อนเพราะมันออกตัวได้ไม่เยอะ ออกตัวมันโดนด่าโดนแฝโดนแฉเข้าใจป่ะ แล้วมึงรู้ตัวไหมว่าสลิปของมึงไงโล้นอยู่ที่ชาละวันเต็มเลย กูบอกมึงนี้แหละ สลิปหลักทรงหลักแสนก็มีอยู่ที่ชาละวันเต็มเลยสลิปอ่ะ เข้าใจป่ะ มันอยู่ที่ว่าเข้าเนี่ย จะแฉเมื่อไหร่นั่นเอง นะครับ FC ฟังนะตอนนี้ที่มันเก็บตัวมัน save ตัวเพราะมันมีปัญหา ไอ้สามตัวมันทะเลาะกันนั้นน่ะ มันก็ไม่กล้าออกตัวให้ใครงั้นแหละ เพราะแต่ตัวแต่ตัว FC โอนตังให้ทั้งนั้นแหละ โดยเฉพาะไอ้หมาอดอะนะครับไอ้หมาอดอะนะไอ้ลูกอูดอะเข้าใจปะคือไอ้นี่กลุ่มความลับไว้เยอะ เข้าใจปะกลุ่มความลับไว้เยอะ นะ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับรอติดตามชมได้เลยเดี๋ยวมันจะกลับมาอีกไม่นาน มันจะกลับมาอีกไม่นาน เชื่อผมได้เลยว่ามันจะกลับมาอีกไม่นาน นะ ตอนนี้มันเงียบก่อน ไหนนะ10สถานีอะไหนนะ น้ำลายเห็นไหมครับตาสว่างกันยัง ไอ้เฮียนี่มันดังกระท่อล้อไม่วิ่ง นะครับดังแต่ท่อล้อไม่วิ่ง เห็นกันยังอะ ทำอะไรได้อะ10สถานีไหนอะ10สถานี นะครับนี่ครับถึงถูกเปลี่ยนตัวไง ให้อีช้างน้ำไง เข้าใจปะมันถูกเปลี่ยนตัวให้ช้างน้ำมาทำหน้าที่แทนไง เพราะมันดังกระท่อมันล้อไม่วิ่งไง เข้าใจปะแค่นั้นแหละทุกท่าน เพราะฉะนั้นนะครับ ฝากไว้คิดพิจารณาด้วยนะครับใครทำกรรมดี ได้ดี ใครทำกรรมชั่วมันก็ได้กรรมชั่วคนอย่างมึงอ่ะ จะสงบปากสงบคำได้กี่น้ำไอ้โล้น เข้าใจปะ อีกไม่นานเราธาตุแท้มึงก็โผล่ มึงจำคำผมไว้แล้วกันครับเดี๋ยวมันก็ออกมาฟาดกูจำคำผมไว้นะ อีกไม่นานมันจะออกมารอให้ ศึกสงครามของอีช้าง อีหน้ากาก ไอ้เกอด สงบศึกก่อนเดี๋ยวมันจะกลับมาครับ จำคำผมไว้นะครับ แต่ตอนนี้ต้องเงียบก่อนนะครับ อ่ะนิทานครับเรื่องสมมุตินะครับ